โอ้ยสะพัดลมแท้นี่นะ ลมพัดลมหนาวพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยบ่หนาวบ่น้อง
เตดังแท้
สาวจ่อยสายอม
สมุทรยอดค่ะ
สุดยอดอะเบิดแป้งนัวกู มักลายหนึ่งหัวจักหั่น
สร้างโลก
อะไรนะ
อากาศได้จ้ะเอาบ่
พักพักว่าเอาบ่ โอ้ยสิกินบ่แห้งใช่ไปเก็บผัก
สุหารากิน
กินแล้ว
เอ๊ะนะ
ห่าน
นับใส่รถ
พี่น้องเอ้ยต้มเป็ดผ่านไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มาดิพี่น้อง
เมนูใหม่ถัดมา
มาเด้อพี่น้อง
อืม
สบายดีพี่น้องเอ้
สบายดีพี่น้อง
มาดิพี่น้องปลาตัวฐานยังนี่นะฐานยาก
ย
<coughs>
เมนูแซ่บบ่อย
ตำยังนี่นะตำใส่หมักกะทิน
ตั้ง
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตำใส่ เม็ดเมล็ด
มาเซ็ตโต
ทุกห้องเขาบอกดำกินเลย
อิสนี่ป่ามันคือนานมาแต่บอกมันคือบ่มาพ้อตอนนี้วะ
มามาดิ มามาดิ
น้ำมันก่อนมันมาหรือยัง
เอาไปเอาไป
ก็มันว่ามันสิมาอยู่
มาพี่น้องจะแซ่บนำกัน
ตอนบ่ายเด้อเฮาสิไปเพิ่น
โอ้ย
บอกว่าช่วยพี่น้องเอามา
บ่ายจักโมงเดี๋ยวนี้
สายบายแล้ว
สี่โมงแรง
กันบ่ายมาน่ะ
สามโมง
จอยเช้าซานด้วยจอย
หนาวมึงเอ้ยบ่วงมือลิงกับบ่เอา
ไปลูก มานะ ไปเอ้ไปให้เอ้ไปให้จอยน่ะ
ไป มา
หนาวเด้
มันจอยจอยแล้วมันซ้ำในพันลงนะ
แซ่บ
บวงคุณลิงเฮ้ย อีเนี่ย กูน่ะกินหอดกินน้อยกันกับปุ่นนะ
จะนี่ป่ามึงบ่ได้มาบ่
อืม
มาเฮ้ย
อืม
งานดีใช่ไหม
อืม
ไปมึงบ่ได้มาบ่สนี่ป่า
ปลาลาปลาเพิ่มกับ ไหน
เอ้า
จะน่าจะไปหาไปดูบรรยากาศ
ก็ โอเคเอ๊ะ
แต่กันย่างไม่ใช่จ่อย
เนี่ยเราที่ต้องมีแต่ก็
เจอเธอบ้านเลยบอยจานบอกเธอหมักบอก
บ่าวบอยเป็นอะไรกันกับเจ๊อำมาลาบ่าวหมีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลย บ่ได้เป็นหยังกันจ้า
เฮ้ยเม็ดกระทินน่ะแก้ไว้เพิ่งมาได้
บอกเลยนะ
บ่มาไวๆเนี่ยบอก
เออ
โอ้ยเสีย
มา
เดี๋ยวจ้า
มาเด้อตัวโอ๊ยหนาวดิ
เออ
อ่า หมดจอมาแล้ว
บ่าวหมีมันไปโหลดหุ่นพี่น้อง
อ้าว จอ
มันอ้วนหลายมันเลยไปโหลดหุ่น
อืมไปเห็ดสวนมาเลย
มาพอสุดท้ายเลย
มา
เอา ขอพามั่ง
มึงหยุดไปสักก่อน <laughs> เออ
อ้าว
ขึ้นไปโหลด
มา
มึงกินได้น้ำข้าวอยู่นี่
คือว่าเฮ้ยเพิ่นพร้อมๆลง
มาสิกินได้บ่
ขึ้นโลกกูทำไมของเต้นกู
มันบ่เพชรปลาโทบ่
บ่ บ่เผ็ด
อีจ่อยเป็นคนตำ อัน บางคนก็บอกว่าไปตามบ่าวหมีมาแหน่
บูลลี่
สิไปตามมาเฮ็ดหยังพี่น้อง
เอาลิ้น
<laughs> ยามกลางคืนมันก็มานอนในนี้ หมอเมื่อเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
พี่น้องไปเอาที่เมือง
เออ ดีเมื่อ ของรถ
ก็นะอีห้างเมือง
แจ็คสีย่างไปตามยังเราโหลดย่านพักเราตายมาเรารีบเผาสวนพักเราโหลด
อืม
ทำไมยังมาแรงกับแม่ยันลูกแรกมันกินเขามามามาอะไรกันนะ มา
ปาน
เฮ้ย
เนาะ
มานั่งกับมานั่งกับหมอผู้สาวกับพูดจังหวะ นั่งคัตมาเลยเฮ้ย
อ่ะยังบ่ทันลง
เฮ็ด
ดอง <laughs> ดองไปดองมาโลบ
จบเด้อจ้า
ว่าอย่างงี้นะ
ไม่ไม่เห็นค่ะเกินว่าเลยได้ อืมเราเลย
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ
นะแห้ง
ขอรายงานบรรยากาศ เออเนาะ
หนาวนูเด้ นู
ให้พี่น้องได้รู้กันว่าตอนนี้น่ะหนาว
นะ
มันหนาวส
ค่ำ
ไม่
บุญบ่เฮ้ย
น้ำลม
ปานนี้สิมาชวนกูไปเบาไปบุญซุมนี้
เอาไอ้เฮ็ดก็คือบ่พาเฮาไปปุ่นแหน่
ไปบุญไส
บุญธาตุ
อือฮึๆๆ
อืมมากระทินนะครับบอกบักลา
ไปน่ะมีหยังธาตุน่ะงานธาตุน่ะ
บ่ฮู้เฮาบ่เคยไป
มีหยังไผเคยไปน่ะอีจ่อยมึงเว้าสู่กูฟังดู
เฮาบ่เคยไปเฮาบ่ฮู้
มีหลายอย่างค่ะเสื้อผ้ามีตู้มีหยังค่ะ
เวลาอุ้มมาด่วนเนาะ
อ่าน
แม่ก็มวย
หากงานใหญ่อะไร
ก็ส่ำกันกับบุญบ้านโพนบ่แม่นบ่
ก็มวยเนาะ
วายกลัว
ว่า
บ่ต้องกลัว
ใหญ่กว่าค่ะ
ใหญ่
บ่ถามเฮาก็ได้เฮาก็
เว้าของขายนั่นมีส่ำนั้น
กลัว คือมันเป็นโซนแบบ
ก็มาซื้อ
หลายๆโซน
เออเขาแบบแบบเขาจัดระเบียบ
เป็นวงเนาะ
เข้าแบ่ง
เลยบ่ดาว
แม่
จัดระเบียบ
มันจะเป็นชุดใหม่
แม่ ก็เอาเบียร์ไปนั่งข้าง
เออ
ฟังกูสิเว้า
ใน
มีปิ้งไก่ ปิ้งจักมื้อแหละ
จาก
ตั้งแต่มื้อเริ่มงานเอา
เอากระบอกกินว่าโตหัวเขาเป็นไงมือนะ
ง่ายไหม
<laughs> สิกำลังสิเผา เผางาน <laughs> เผางานนี่มันแม่นบ่บ่แม่น
ดูอย่างเงี้ยเขาจะ
สิเว้าว่ามันมีหยังแหน่ในงาน
อันเขาจะว่าปุ่นผู้มือได้ห้องห้องเนาะ
ปิ้งไก่เนาะ
อืม
เสื้อผ้า อันดับหนึ่งคือเสื้อผ้าแหละปะ
อืม
หลายโพด ที่เหลือก็ โอ้ย บ่มีแนวแปลกหูแปลกตาเนาะแล้วก็ มีแนวเบิ่งยังไคเดะ
ทำจอยสุดมา
ราชวงศ์ครับเชียงเดือน
หลัง เสื้อผ้าเสื้อผ้ากินเลย
เอา
ไปไปแล้วห้องไปเต็ม
นางหู พระเจ้าต้นแบบว่า
กูเมื่อยนะมึงเลยจ่อย
ได้ฝากเนาะ
นาง
ล็อกไปล็อกมา
ลง
ลมพัดลมแฮงแฮงก็หนาวหนาว
แห้งที่กินแล้ว
อืม
เจ๊มึงอ่ะเจ๊ยับเข้ามา ดำดำ
สิ้นไหม
เนี่ย ปวดมันก็จะเป็นถึงตั้งเนาะ
ที่มีนะ
เออ แล้วส่ง
เกิบ ที่ขายนั่น มันก็บ่มีหยังดอก
บังคลาม
เจ๊ก็กินมันมึงหอมมาเลย
อืมบั้งข้าวหลาม
อืมอยากที่สุดคือบังคลาม
โอ้
เอ็งอยากอยาก
ไปย่างให้มันเมื่อย
โอ้ ถ้าถึงก็ไผ่ก็กินอย่างกว่าเขามากินเลย
น่ารับ
เขาเห็นเองแรกนะ
ห้างบ่น่าได้กินข้าวใหม่ซ้ำไปนอนออนไลน์
แล้วก็ค้านี่แหละ
ลามตัวใด
ไม่รู้
หือ
เฮ้ยจ่อยเอ้ย
ตำตัวนะชู
นี่นี่ จะเอาได้จิ
คือในกูจะกูจะ เขามากิน
ใส่อันนะกะทิข้างในเนาะ
ได้อืมบ่มา
ตำข้าวปุ้นใส่หมูยอ
ของเขาค่ะ เขากำได้เฮ้ยของเขาเฮ้ย
เฮาก็บ่เคยกินดอกหักเฮาของว่า
แซ่บกันเนาะ
เฮาก็เคยเผาแต่เขาซื่อๆนะ
อืม แต่ก่อนเขาใส่มะพร้าวนะเฮ้ย
เขากำกูกินมาแล้วเขาปริ้นไข่มามือน่ะ
เนาะ เจ้าคือบ่เอิ้นเฮาแน่จะได้กินบักหอย
ตัวเก่าเวิร์ดไปเรากินอันใหม่
เอาวันก็บอกกินมากิน
อืม
กูสิกินลงติหรือว่ากูอิ่มปานนี้
กินนกเป็นแล้วก็ถ่ายไปนกไม้เลย
เอาเฮ้ย
แล้วไม่หลัดนะ
อืม
มาลาเพื่อน
เออ เออเออ
เอา
อืม
เชิญสู่อาปุยเน่า
มาสร้างว่า
จอยตักหลายๆมึงอย่ามาแอบ
จอย
เฮาบ่ได้แอบเด้อเฮาเพชร
ไม่ใช่นะ
ได้
ฮะ
ไผ
เออศิลา
เตรียม
กินให้เบิดเด้อ
สะดอก กรอบฮีดนะ
บ่ได้มีกบ
มาหาโลกไม่ได้หรอก
ได้อยู่
มันบ่มีตัวใหญ่ไปเบิ่งเอารถได้ๆกัน
อืมตัวหนึ่งน้อย
นะ
มื้อ
เอาเมื่อวานนี่ได้ตัวใหญ่บ่แม่บอกคือ
อืมเมื่อวานนี่ได้ตัวใหญ่อะลีหักมื้อนี้นั่น
สองตัว
ได้จักโตมื้อนี้นะ
เศร้าไป
เออสะพอไม้ว่าซาสองโตมันว่ะ
เออ
ว่าเนี่ยไหน
มานี่
มื้อนี้
คุณอยู่ไหน
นี่แหละ
เอาไม่ขึ้นหลาย
ให้หน้าซื้อสิอยากตีกบเอา พี่น้องก็บอกให้ไปขุดกบนะขุดกบนะ
ทางเดียว
รอทาน สาคอนก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้มันว่างก่อนเดี๋ยวเราจังสิไปขุดให้เบิ่ง พอดีเขาขุดเบิดบ่มีกบให้ขุดเฮาก็ขวมส่งพุ่นแล้วไปสิสอบ่
พอเดียว เฮาก็ไปพูดเบิดคือเก่า
โอ้ย
อ้าว จะไปเอาตัวคุดมาไปปล่อยลงหู
ขอบ
รอให้หมอว่างก่อนให้หมอเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเดี๋ยว
คุดเลยเนี่ย
ขอบเพื่อนเจ๊ดำไปส่งมือกับดาวไปเลยกบเนาะ
แล้วก่อน
โอ้ยเมื่อวานนี้เขาลงคำคำหนึ่งหั่นน่ะ
อืม
เจ๊ไล่มา
อืม
เฮ้ย
ต้นยังมันเด่นก่อน
งงเขา
แม่เบี้ยบังเล่นบ่ ไล่มามางานแล้ว
เบี้ยน้อยมันก็มีบ่
เอาต้อง
ต้องไปไปเต็มว่าเก็บ
สูนี่กินกับบ่เบิด จะแม่นเด้
เฮาสินั่งเบิ่ง
ครับแล้ว
ทำไมไม่หอมเมื่อ
เจ๊ครับเจ๊ครับพี่ชอบนั่นนี่คือ
เฮ้ยอีเนี่ยตั้ม
นั่งเบิ่ง
ครับแล้ว ไอ้ที่มันไม่ใช่ห่อเมื่อค่ะ
อืม คือบอกว่านั่งสิหอมนะ
นั่งกินถ่ายนี่แหละถ่าสนี่ป่าเดี๋ยวมันมา
ล่าแหละพี่น้องเอ้ยเพชรบ่ไหว
อืม
นี่ก็ได้
เอาเลยแม่
เอาโลดแม่นสิมีงัวมีควายบ่อนเขาอยู่นะ
เออนา
เฮือนเขาน่ะ
บ่เห็นเงาเฮ้ย
อืม
บ่เห็นงัวเห็นงัวไปก่อน
อืมเทศไก่
อืม เอามีดพันโลดหรือไม่ให้เขาโลดนะ
หมก เขาจะมาเผาบ่ มาแกง ห่อตาในส่วนนั้นนะเฮ้ย
จากมันไก่สิมานั่นแหละ หลังจากกินแล้วแล้วอืมต้องขอบใจน้องแคทแล้วก็ขอบใจคุณพี่ทางมุกดาหาร
เราบอกว่าอันนั้นบอกว่าแต่ว่า
ที่ฝากแป้งนัวมาให้
มันบ้านเนาะ
เอาไปเสยอันนั้นก็บ่ได้จกออกมาเลยสิวันได้ได้ซะ
ตัวนี้คือยัง
เอาอย่างไปเสยแบบบ่ฮู้เรื่อง
นี่น้อยๆนะ
อืม
เพิ่นเอาขนมคุณยาย
ร้านซาพี่น้อง
อืม
เอาขนมละอันคุณยายให้ร้านสาวเพิ่น
เดวในนี้ น้อยๆในนี้
อืม
ได้อีกเนาะนะมึงสิเมื่อละ
เอา แบ่งกันบ่ได้มีแต่ว่าร้านสาวโซยเบิ่งคักๆอืมปูน
เอ้าขนมนะเอามาให้หนูเอาไปเอาไปได้มาให้แม่เฒ่า
บ่ได้มาให้แม่หนูนะติ
เออ
แม่หนูกิน
ก็ไม่ง่ายเจ๋ลงเงียบลงเนาะ
รอสนีป่าก่อนให้มันมาสวน
น้ำน้ำน้
ที่มึงต้องดัง
แซ่บอยู่
กินแล้วก็หนาว
จังสิไร
แซ่บอยู่
ลงลงนะ
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ทำอะไร
ถ้าแม่นบ่มีต้มเป็ดมันสิคอวะ
หลาย
เฮ้ย
กินเท่ากัน
มันสิเคยเหลือ
คันบ่กิน อืม
เริ่มกินหมดเลย
เป็นไง
คันต้มเป็ดบ่มากตัดหน้าก่อนนะนะ
ที่นั้นรอแพงอะตัวเขาใหญ่ๆเป็นสีสับ
เหลือเลย
รอชะนีป่าแป๊บหนึ่ง
บอกสาขาเราเลยมาก
รถนะ แน่
อืม
เออคนแล้วว่า
กระเบิ่งหน่อยติพี่น้องเอ้ย สิว่าแป้งนัวเปลืองจังได๋กระเบิ่งพวกมักใส่แป้งนัวน่ะกว่า
ไปได้มา
พูนสุดเล่ง
เฮ้ย
ยันถนนทางบ่เฮ้ย
สบายดีพี่น้องมาขอแป้งนัวมากินพี่น้องเลย
บ่ เอา อันนี้ก็คากแล้ว
ตัวอยู่ไกลตัวคอเนอะเอ้ยเอ็งอยู่ไกลยังไม่ได้มากินกูมึง
มาขอแป้งนัวมากิน
มา ไป
<coughs>
กินบ่
โอ้คะแนนมันอยากมันสิเหลือ
ตามขึ้นมา
สูตรสีเขียวนี่มันได้มาใส่ตัวนี้
กะปิที่สูตรแล้ว มันได้สามสูตรได้มั้ยนะ
จ้าไปสิยา
เขาก็ลืมว่า
เป็ดตกเป็ดละเป็ดเป็ดจองโต
เออ
ตามมามันกินของใคร
อิ่มแล้วมาลด บ่ลงและตำกับปุ่นนะ
นางสะแตกกับบอลโลกอีหนาวอันนี้นะอืม
ขนาด
มือกิน
พี่น้องเอ้ย
ขนาดมือกินยังยอมพี่น้อง
อืม
สายแดกสายหยัดยอมพี่น้องเลย
<laughs> ขอ <laughs> สันคอยอมติ
ฉันพอยอม
มาแต่ทางไหนอันนี้
กินลงกิน
สบายดีป่าลุง
มาขอนมันไปยังก่อบ้านมันลงหวงน่ะ
งานที่ถูกไปก็ไป
กินได้ไหม
มายังแล้วกูเห็นขุดดินนี่โผ
ไปบ้านน้องพวง
อืม
อืม
เดียว
ไปกับบักต้าน
น้องตั้ง
ไม้สิกินอยู่ไหม
ไปกินไหมตามกับปุ่นนะไว้
บ่กินโบ ลมแห้งเลยพี่น้อง มันบ่อยากไหมเอ้ย พี่น้องเอ้ยน้องไม้น่ะขึ้นมาอยู่พี่น้องเจ้ามันบ่อยาก โพดโพ นี่เมื่อส่งบรรณาการแหละอืม
เดี๋ยวมันบ่นอน
เมื่ออยู่บรรณาการน่ะ
สิคือเมื่อได้สิ
หืม เมื่ออยู่บรรณาการพุ่นมันจังอยากวัตถุยาง
เอาตัวมันเบาหน่อยซะก่อน
สวัสดีป่าลุง
โอ้โห <laughs> เจ๊กูสิเอามันไปส่งมาตรการมาจากสยาม <laughs> มันขับมันกินมันก็บ่กิน
มึงชิเมื่อมา
บ่เมื่อได้
สบายกว่าวะ
มันบ่ถือกันกับบักไผ่บ่วะบ่หมายตีกันกับบักไผ่บ่กูว่าบ่ถือกันกูว่า
ก็ไม่
อืม
เขาง่ายก็ลื่นนี่น้อยหนึ่งนะเป็นไง
อืม แล้วหมอนี่เพิ่นตีเอื้อยนี่
อ่า
ตีพร
อ่า
สำนีซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
รถสิไปเอายาจ้ะ
สำนีซะก่อนพี่น้องได้รออีกสักนี่ก่อนแป๊บนึง
เพื่อที่จะต้มกินนะ
มาพี่รอถ่ายสนี่ป่าประมาณจะเถื่อพี่น้องเลยสิมาจับเอาไก่ให้เบาล่าเพอเพลินเมื่อเลี้ยงไก่เขาก็ยังบ่ทันมีดอกมันมีแต่ไก่แม่ใหญ่มันสิจับได้อยู่บ่เด้ลมแห้งขนาดเลยพี่น้องหนาวพร้อม
เพิ่งประเทศ
อะยังนะ
ผลเป็ด
พี่เป็ดให้ได้สอนบ่ได้เอาเมื่อบ่ว่าเป็ดอันอยู่บ้านโนนทางบ่ได้เอาเมื่อติ
รู้ว่าเป็ดตัวเดียว
ไก่น่ะบ่เหลือเลยตายเรียบร้อย
ยังอยู่ไก่บ่เขา
เอาวานข่าวมึงดูกุ๊ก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 เขาสิเบิ่งเขาสิจับตัวได้หายกุ๊ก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 อุ้ยคือบ่เข้ามานะจุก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 นี่นะนี่เอาซุ้มไก่ผูนี่คันจับได้นี่มันนอนอยู่คอกนะกุ๊ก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 
เออยับเขายับ
บังบังจับบ่ได้พี่น้องเอ้ยชั่วหน้าพูดแหละมันขึ้นไปจังจับไปแม่ไม่ยากเลย
ว่าเพิ่งมาสิ
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
คือเพิ่งมาแล้วจะได้ขึ้นว่ายังไงเอาเมื่อพอจะเก็บข้าวตกกระเหือเอาแม่ลูกอ่อนเนี่ยที่คนมา
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
แต่ก็ชื่อจุ่มไปงมอยู่ไหนไปแม่ดาวน่ะกับลูก